I will be king ด้วยสองมือข้าไม่ใช่เพราะโชคไม่ใช่เพราะใคร I will be king เพราะยืนจนวันสุดท้าย I fight, I stand, I never hide.
สำหรับ Jurassic Blocky ในวันนี้ ผมก็จะพาทุกคนมาเล่นกับเจ้าไดโนเสาร์ที่มีชื่อว่า tarbosaurus Speckles นะครับผม มันก็จะเป็นสีเขียวแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูแล้วก็ไปรีวิวในเกมก่อนไปเล่นนะ โอเคครับ และนี่ก็คือหน้าตาของเจ้า Speckles นะครับผม ซึ่งก็จะรูปร่างหน้าตาเหมือนในสารคดีครับ แต่ไม่ไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่เพราะมันก็เป็นโมเดลของ Tarbo ใน Jurassic World แต่ว่าอันนี้เขาแค่เป็น skin นะครับ แต่ว่าจะเหมือนตรงเนี่ยมันจะมีรอยแผล เขียวๆที่มันสีเข้มไปหน่อย รอยด่างครับผม ต่อไปเราจะไปดูแอนิเมชันในการ เดินแล้วกันนะครับ ไปรีวิวกันก่อน อ่า และนี่ก็จะเป็นแอนิเมชันในการเดินนะครับ ท่าวิ่ง อ่า เป็นตัวที่ค่อนข้างวิ่งไวนะครับ แล้วก็ น่าจะหลบศัตรูได้เร็วอยู่ มันแต่ไม่รู้นะว่าจะทันตามทันยูทาเรนัสหรือเปล่า ต้องถ้าเจอต้องลอง ต่อไปดูท่าโจมตีนะครับ การโจมตีที่หนึ่ง กัดนะครับ การโจมตีที่สอง อะไรวะเนี่ย เป็นการกัดแล้วก็กระชากแล้วก็ตบหัวนะครับ skill ที่ skill ที่สาม ฟาดหางแล้วก็กัดไปในคราวเดียวกันครับ อัน ulti ulti ต้องมีตัวอยู่ต้องมีตัวไปกัดแล้วค่อยมันถึงจะมีแสดงท่านะครับผม อันนี้งั้นเราไปดูท่าคำรามกันเลยดีกว่า คำรามที่หนึ่ง เออ คำรามคำรามที่สอง โคตรเท่ เดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมเลยนะครับ วันนี้ก็มีแขกรับเชิญพิเศษมาสองท่านนะครับ เดี๋ยวจะมาเล่นกับเราด้วยนะครับ ทุกคนก็น่าจะเคยเห็นแล้วจาก part ที่แล้ว สอง part ก่อนนู่น เดี๋ยวเราเข้าไปรอพวกพี่ๆน้องๆเขากันก่อนเลยดีกว่านะครับ
อืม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 
เดี๋ยวนะ
สเปคสเปกเกอร์สเปกเกอร์อยู่ไหนวะสเปกเกอร์โอเค
เดี๋ยวนะทำไมตอนมีแบบแล้วเหรอเมื่อก่อนเขาไม่มีไม่ใช่เหรอ
เจ้า
ฮะ
อะไรนะ
ตอนนี้เขามีบอก tier แล้วเหรอหรือมันมีตั้งนานแล้ว
น่าจะมีนานแล้วมั้ง
มี น่าจะน่าจะเพิ่งมีเมื่อเช้าเลยครับผมสมัยก่อนผมไม่เคยเห็น
อ๋อ
อ๋อ
ไม่เคยไม่เคยเจอ
ไหนอะอยู่ไหนกันเนี่ยอันนี้คือ เตรียมเลื่อนเต็มระบบเลย
เชียร์ก็
สไตล์ลาโค
เชียร์ก็
สไตล์ลาโค tier หนึ่ง
เหมือนเดิมอะเหมือนตอนที่ผมเล่นสกอร์อะเอาตัวอะไรก็ได้แต่ว่าผม
ก็เราคง
จะรอร้านแล้วกันนะใครเลือดน้อย แล้วก็
นะ
ฆ่ากันเองได้นะครับผมแบบ ไม่รู้เดินเดินอยู่กัดกันเองเงี้ย
โอ้พูดแล้วนะ
อันนี้คือเลื้อนเต็มระบบเลื้อนแม้กระทั่งพวกเดียวกันเอง
<laughs> วางสัตหาศัตรูหาศัตรูให้ตัวเอง
อันนี้พูดแล้วนะ คือ ไม่ดีเลยนะหาศัตรูยาก
เอ้ยคุณไอดินมาแล้ว เอ้ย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  เลือกเลยคุณจะเอาตัวไหนแต่มั่งทีมมันแน่เลยแม่งเยอะเลยเป็นตี้เลยแก๊งใหญ่เลย
อ่าเลื้อนเลื้อนเลื้อน
เอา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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เลื้อน
เอาเลยเอาพี่เอาเลยเอา
เลื้อนจริงเลื้อนจริง เลื้อนจริง
เอาเลยอะเลื่อนอย่างนี้เลยอะ พี่เสียงมาดิ
เลื้อนจริงเลื้อนจริง
เอาเอาเอามา ผมยังเล่นภาพไม่เก่ง
ไอแดงมันเป็นนักสู้ไอเขียวมันเป็นนักซิ่งนี่หว่า
เฮ้ย
เนี่ย
นี่แหละ
โอ้
นี่แหละ
เฮ้ยเลื้อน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  เลื้อนเลื้อน
เอาหมดดิเอาหมด
เลื้อน
เรื่องกระโดดเฉยเลย เฮ้ย เออตาย เอ้ย
พูดเองพูดเองเราก็ต้องทำไม่ได้
เอ้ย กูสู้จนตัวตายแต่กูไม่ยอมแพ้หรอกมาดิ
นี้ นี้ วันนี้แค่ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ไม่ตอนนี้เหลือสิบ
นี่เนี่ย นี่ใครอยู่ใกล้ผมมันอ้า
เอาตายคาปากเลย
จากนี้จะมาเลี้ยงคนอื่นหรือกันเองไง
เออปล่อยปล่อยให้เขาเล่นไป
เขาเขายังยืนมองหน้าเราอยู่นะ
อุ้ยสกอร์ทีมแน่เลย
โอ้สกอร์เต็มเลย
คุณเห็นไอ้คนชื่อ B E S H I E ไหมเนี่ยเขาเคย
แก๊งใหญ่เนี่ยแก๊งใหญ่เนี่ยแก๊งเต็มเลยเนี่ย
เคย ไอ้
ย้ายไหม
นี่เราเลื้อนไม่ได้เลยอะถ้าเราเลื้อนเราจะโดนลุมยำ
ย้ายไหมอย่างนี้ผมว่าผมไม่น่าเลื้อนไปได้แล้วเนี่ยอันเนี้ย
ใช่เราเล่นไป
ไม่อย่าหา อย่าหาเลื้อนนะเราจะโดนลุมยำ
โอ้ยแน่เลย เออ
คือตอนนี้ผมพูดตามตรงผมทำได้มากสุดแค่เดินเล่นนะผมสู้ทั้งกองทัพขนาดนี้ไม่ได้หรอกคนเดียวอะ
งั้นก็มากับกูดิมาดิมาดิ มึงมากับกูดิมาดิ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเล็กเล็กเล็ก
ไอ้เหี้ย บอกว่าเก่งนะเก่งนะ
เฮ้ยดีเล็กดีเล็กดีเล็กใจเย็นดีเล็กดีเล็กดีเล็ก
ดีเล็กจะเอาถ้าถ้าดีเล็กเอาก็ค่อย ไม่ได้หรอกไม่ได้เมื่อกี้เล่นไม่ได้หรอก เอออันโลอันโลอันโล
โอ้ย คนเต็มเลย
มีคนเยอะมากเลย
ผมว่าย้าย
แล้วเขาจะมาเดียวสภาพเนี่ย
โอ้โอ้โอ้ มาแล้วมาแล้วโอ้ยอีโดนเลย
โดนกระโดดใส่
เหี้ย ลูมินโดแม่งเลยเจ้า
มาก
อันนี้เรามาเลื้อนเขาหรือเรามาโดนเขาเลื้อนเรามาเดินเขาเลื้อนแล้วเนี่ย
กูว่าย้ายเถอะนะกูว่าผมว่า
อันนี้คือเรามาโดนเขาเลื้อนนะเนี่ย
ย้ายไหม
ไงอ่ะ
ย้ายไม่ย้ายผมแต่ผมย้าย
ability เนี่ย
โอ้ยจะกดยังไงอะ
ability คุณใส่มาด้านล่างนะด้านล่างอ่ะให้เหมือน เค ยู อ่ะ
อ๋อ
เล่นในโทรศัพท์ไม่ร้องไห้
เหมือนเหมือนในเคเอในเวิร์ดเนี่ยที่มัน
เออ ability คุณใส่มาด้านล่างดีกว่า
สกอร์สกอร์สกอร์ เออ
เนี่ยตรงนี้นะ
ใช่
ผมอยากให้มี ability มาอย่างหนึ่งคือเกมมันจะได้มีท่าใหม่ๆหน่อย
อ๋อ
ใช่ที่ผมชอบ
แต่ก็แต่แค่ถ้ามันน้อยไปหน่อย
ใช่ ถาม ability ผมอยากได้ท่าอะไรใหม่ๆเพิ่มเข้ามา
โหไปกัดกันเดือดเลยว่ะ ฮี อืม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  โอ้ อยู่ไหนเนาะคุณยาย อ้าวเลือดน้อยเลือดน้อยเลือดน้อยเปิดงานเลือดน้อย
เป็นรู้เป็นใครรู้เหรอ อะไรอะไรอะไรร้อง ร้องเหรอเพิร์ร้อง ร้อง ร้องร้องร้อง ร้องทำไม
เราตามไปดูเขาดีกว่า อืม ต่อเลยดีเนาะขอคิดดูก่อนนะจะเข้าหรือต่อเลยดีเนาะ เฮ้ยเอาไอ้นี่ดีกว่าเฮ้ยอยู่ใกล้ดีเอ้ยมาเลย ก็ เฮ้ย มาดิ มาดิมาดิมาดิเฮ้ยเพียวเพียวเพียว อืมมาดิ มาดิเดียวไงวะทำไมฆ่ายากวะเก่งเลยเนี่ยเหรอว่าตัว Tarbo เนี่ย โอ้ย อืมมันหันหน้ามาหากูมันไม่ได้เล่นเล่นนะ เฮ้ย เฮ้ย แม่งเฮ้ยหยุด เฮ้ยมาดิ มึง เฮ้ย เฮ้ย เดียวอีกนิดเดียวเท่านั้น เฮ้ยเกือบเกือบได้
เออ
เอาพี่เขาเอาออกเลย
เออ เงี้ยมดอกหนึ่งไม่โดนเฮฟวี่
เอาออกได้ตังค์เลยโอ้ได้น้อย ส่วนพวกเราพี่หยก เรามาต่อเรื่องของเรากันให้จบดีกว่ามา มา ไม่ มาต่อกันให้จบ มาต่อเรื่องของเรากันให้จบมาดิ มาเลย อืม เออ เฮ้ย สู้พี่หยกได้ไหมเนี่ยกูเล่นไม่เป็นเลย เอ้ยเอ้ยไม่โดนอีก อืม อืม
จะหลบไปไหนแล้ว
เยี่ยมยอด หาย อีกา อีกา อย่าโดน
เสร็จกูเด้
อย่าโดนในหนังมา เออเออเออตัวเล็ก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  ไอ้เอ้ยไม่โดน
ก็ต่างฝ่ายต่างมีฝีมืออะนะ ต่างฝ่ายต่างกด skill พลาดกันไป
ไม่มีใครโดนใครจังหวะนี้ไม่มีใครโดนใคร
และ อ่า
โอ้โห ทุกคน รอบนี้แม่งสุดกันจริงๆเลยว่ะ <laughs> บอกให้เรื้อนเต็มระบบก็เต็มระบบกันจริงๆเลยนะเนี่ย อือหือ ไปเห็นกะลิเดินผ่านหน้าผ่านตามันไม่ชอบใจระบาย โอ้เชิดเหมือนกันจะมีฉากการไล่ล่า
มึงวะ อ๋อ นี่ ต่อเลย
เออเออ เฮ้ยเห็นหน้าแล้วเปิดเลยไงเห็นหน้าแล้วเปิดเลยไงเห็นหน้ามันแล้ว ความแค้นที่ฝังใจไงก็เปิดเลยอ่ะ
เฮ้ย
นี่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 
โอ้ยไม่โดน
ไม่โดนหรอกเอ้ยโดนโดนว่ะโอ้โหเจ็บเจ็บ จุกจุกเลย พี่พี่เขาโถม damage ใส่ผม เอาเลยเอาเลยเอาเลย อ้าอ้าโดนประกบซ้ายขวาจะบ้าปะเนี่ยเอ้ย อ้า อ้า โอเคไอ้พี่ดินเขาน้อยเขาไม่เข้ามาก็โอเครอด มองไม่เห็นหรอกมองไม่เห็นผมหรอก เอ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  ลันนี่ไง นี่ อ่าเอ้ย สู้จะตัวตาย สู้จะตัวตายเฮ้ยสู้จะตาย ไม่โดนหรอกพี่
เอาตายตายตาย
อืม เฮ้ยอ้า โถ่เอ้ยเว้ย โอ้โห โอ้ยหมอกลงว่ะ มองไม่เห็นที่ไม่มองไม่เห็นเลยเลยเว้ย จากที่จะมาเลือกคนอื่นเหลือกันเองไง
เราปล่อยให้เขาเล่นไป
เขาเขายืนมองหน้าเราเลยนะ
ผมมีสกอร์ทีมแน่เลย
โอ้สกอร์เต็มเลย
แก๊งใหญ่แต่กูไม่สนไง คุณเห็นไอ้คนชื่อ B
นะอะไรเนี่ย
E S H I E ไหมเนี่ยเขาเคย
แก๊งใหญ่เนี่ยแก๊งใหญ่เนี่ยแก๊งเต็มเลยเนี่ย
เล่นกับ
โอ้ย
ไอ้เซิร์ฟ
ย้ายไหม
นี้เราเลื้อนไม่ได้เลยอะถ้าเราเลื้อนเราจะโดนลุมยำ
ย้ายไหมอย่างนี้ผมว่าผมไม่น่าเลื้อนไปได้แล้วเนี่ยอันเนี้ย
ใช่เราเรียนไป
อย่าหา อย่าหาเรือนะเราจะโดนเดียว
แน่เลย เออโดน
อันนี้ผมพูดตามตรงผมทำได้มากสุดแค่เดินเล่นนะผมสู้ทั้งกองทัพขนาดนี้ไม่ได้หรอกคนเดียว
งั้นก็มากับกูดิมาดิมาดิ มากับกู
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้เหี้ย บอกว่าเก่งนะเก่งนะ
เฮ้ยดีเล็กดีเล็กดีเล็กใจเย็นดีเล็กดีเล็กดีเล็กใจเย็น
เดี๋ยวดีเล็กจะเอาถ้าถ้าดีเล็กเอาก็ค่อย นะกูไม่ได้หรอกเรื่องกูไม่เก่งกูเล่นไม่ได้หรอกกูเล่น เอออันโลอันโลอันโล
คนเต็มเลย
ผมว่าย้าย
คนอื่นแล้วเขาจะมาเก็บคนเดียวสปาคนเนี่ย
มาแล้วมาแล้วโอ้ยอีโดน โดน
โดนก็โดนใส่
เหี้ย ลูมินโดแม่งเลยเจ้า
มาก
อันนี้เรามาเรือนนะครับหรือเรามาโดนเขาเรือนเรามาเดินเขาเรือนแล้วเนี่ย
กูว่าย้ายเถอะนะกูว่าผมว่า
อันนี้คือเรามาโดนเขาเรือนแล้วเนี่ย
มานะดูดูให้ฝันกลางดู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 มันดูมันดูมันดูมันว่าแล้วเห็นไหม เอาเอาพี่หยกเป็นโล่พี่หยกเป็นโล่ เฮ้ยใครวะเนี่ย Tarbo เหมือนกันด้วย
เรา
เฮ้ย ไอ้นี่ดีกว่าคุณนโม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
คุณนโมเหรอ
ห้ามนะมันตีมั่วแล้ว
เฮ้ยผมชนะคุณนโมได้นะเนี่ย เก่งเนี่ย
อันนี้อันนี้โยกโบรอันนี้โยก
เยอะโบเป็นดีเล็กสีดำอ่าเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย
ปล่อยไป
เรียบร้อย
เอฟ ซี เอฟ ซีแล้วเนี่ย
โอ้กูได้เงินเลย
ไม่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 เขาคือเอฟ ซี เพื่อน
โอ้ไอ้โบอยู่ไอ้โบได้ออกคลิปเฉยเลย วันนี้ อ้า ได้ตีตีเราดิ
อ้าวเฮ้ยโอเคเดี๋ยวผมไปก่อนแล้วเดี๋ยวต้องไปเตรียมตัวไลฟ์สดแล้วเนี่ย
อ๋องั้นเดี๋ยวไปปิดคลิปก่อนแล้วกัน
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเขาเจ้าจอยผมมาเขาเจ้ามันจะมากวนผม
โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเอาไว้ เราจะมาเล่นกันต่อใน part หน้านะครับ ท้ายนี้ก็ ให้ผู้ที่มาร่วมเล่นกับเราฝากช่องกันสักนิดนึงแล้วกันนะครับ คนแรกเลย
ก็อย่าลืมไปติดตามช่องหยก จี จี ยี่สิบแปดกันด้วยนะผม
และอย่าลืมไปติดตามช่องของ
ช่องไอดิน The Angel นะครับผม
โอเคครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้อย่าลืมเม้นกันมาเยอะๆและติดตามกันมาเยอะๆครับ เพื่อที่พี่หยกกับคุณไอดินจะมาเล่นกับเราต่อใน part หน้านะครับ สำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วครับบ๊ายบาย
bye bye เจอกันใหม่เว้ย ปีใหม่ Happy New Year
เย้ยอาย เอาวะ ก่อนไปซะละสักนิดนึงแล้วกัน เฮ้ย อ่า มา คุณไอดิน ก่อนไป เออ เออ เฮ้ย เออ ว้ายจะตก จะตก จะตกแล้วครับพี่ พี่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 เอ้ยเอ้ยก่อนไป ก่อนไป ก่อนไป สักคิวก็ได้มั้ง ขอสักคิวก็ได้มั้งพี่ โอ้ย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 ตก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  ไอ้เยติไม่ยอม เยติอ้า